ตำแหน่งรองนายกนี่มันเป็นปัญหาด้วยเหรอฮะอาจารย์มันก็แจกแจกกันได้นี่รองนายกไม่ใช่เหรอ
ครับ โอ้โหพี่ไม่ใช่นะพี่เพราะว่าอย่างนี้นะครับถ้านายกมีอันเป็นไปสมมติเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะครับแย่งกันตั้งแต่ว่าใครจะเป็นรองนายกอันดับหนึ่งเพราะรองนายกอันดับหนึ่งนะครับตามกฎหมายเนี่ยถ้าไม่มีนายกเนี่ยรองนายกปฏิบัติหน้าที่แทนโดยอัตโนมัติเลยนะครับ
เอ้าเราเราคนนอกเรามองกันมองกันตรงๆนะถ้า
ครับ
มันรองอันดับหนึ่ง priority มันก็ต้องเป็นของเพื่อไทยเด้
แน่นอนครับก็พี่ก็ดูของเพื่อไทยสิครับว่าแล้วใครควรจะเป็นรองนายกถ้าคุณเศรษฐาสมมุตินะ คุณเศรษฐามีเหตุเพศภัยนะครับที่ไปร้องร้องอะไรกันเอาไว้เกิดศาลรัฐธรรมนูญบอกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
อืม ที่กำลังเอ่อกำลังฟาดกันอยู่ตอนนี้หมายถึงในพรรคเพื่อไทยว่างั้นเถอะ
ครับ แน่นอนครับผมในพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับซึ่งมีเก้าอี้รองนายกอยู่สองอยู่สามที่เนี่ยแหละตอนนี้นะครับที่แย่งชิงกันก็คือว่าลำดับอาวุโสของรองนายกครับเท่าที่ทราบนะครับรองนายกที่ไม่ได้กำกับกระทรวงเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองคนของพรรคเพื่อไทยนะครับท่านแรกสมศักดิ์เทพสุทินท่านที่สองก็คือท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินแล้วถ้าประกาศออกมาเป็นชื่อคุณสมศักดิ์เป็นรองนายกลำดับที่หนึ่งแล้วก็โอ้โหบันเทิงนะครับพี่น้อง
อือฮึ โอ้โหงานนี้สนุก
ถ้าพูดถึงประสบการณ์ทางการเมืองนะเหมาะสมนะครับเพราะท่านเป็นสสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อยู่ในสภามาถึงวันนี้สี่สิบปีถามว่าประสบการณ์เพียงพอไหมเหลือเฟือพี่แล้วด้วยตำแหน่งรองนายกเนี่ยนะครับพี่มันไม่ได้เป็นเจ้ากระทรวงใช่ไหมพี่ถามว่าอำนาจรองนายกช่วงเก้าปีนี้ลุงตู่เขาปรับปรุงอะไรบ้างรองนายกเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่นะพี่คือเดิมนะครับเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะจบเบ็ดเสร็จที่กระทรวงกฎหมายใหม่ๆที่ออกยุคลุงตู่เนี่ยเขาจะตั้งเป็นรูปแบบคณะกรรมการหมดเลยแล้วกรรมการก็คือรองนายกนี่แหละเอาผมยกตัวอย่างเอาให้ฟังเลยคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติอย่างเงี้ยถ้านายกไม่นั่งเอง
มอบรองนายก
ให้รองนายกเป็นประธานแล้วกรรมการชุดนี้นะพี่ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันเนี่ยอยู่ที่กรรมการชุดนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่รัฐมนตรีพลังงานนะครับนี่แค่หนึ่งนะครับสองอ้าว รองนายกที่ดูแลเรื่องน้ำเนี่ยพี่พี่ว่าใหญ่ไหมล่ะลุงป้อมรอบก่อนเนี่ยเป็นทั้งรองนายกที่ดูแลทั้งน้ำแล้วก็ทรัพยากรที่ดินแล้วลุงป้อมยิ่งใหญ่ขนาดไหนอ่ะแล้วอย่าลืมนะครับว่างานด้านน้ำกับดินนะครับเดิมเนี่ยมันเป็นงานของลุงป้อมแล้วรอบนี้นะครับน้องชายลุงป้อมเนี่ยจะมาเป็นรองนายกและควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็คือน้ำด้วยแล้วก็ดินด้วยเราก็ได้เห็นการชักเขย่อคณะกรรมการสองชุดนี้แล้วครับว่าระหว่างรองนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยกับรองนายกที่มาจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม งานมันก็เหลื่อมกันว่างานของกระทรวงมันก็มีงานของเอ่อเอ่อเอ่องานส่วนอื่นเหลื่อมงานส่วนอื่นเหลื่อมก็มีงานของอีกบางกระทรวงก็ก็ก็มาเหลื่อมกันอยู่นะฮะ
ใช่ ครับ ใช่ ใช่ อย่างของกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติเนี่ยนะครับตามกฎหมายประมงเนี่ยประธานคือนายก แต่นายกก็จะมอบให้รองนายกซึ่งเดิมนะสมัยลุงตู่นะครับรองนายกที่ดูแลกระทรวงเกษตรนะคือคุณจุรินทร์ประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะเฉลิมชัยก็อยู่ประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ลุงตู่ให้ลุงป้อมมาเป็นกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติแล้วเป็นไงฮะเฉลิมชัยก็ไม่เข้าประชุมเลยตลอดสมัยลุงป้อมก็สั่งการเบ็ดเสร็จเลยในเรื่องนี้เพราะนั้นรองนายกในยุคหลังลุงตู่เนี่ยมีความหมายมากนะครับเพราะว่าผมย้ำนะครับว่ากฎหมายต่างๆที่แก้ไขในยุคลุงตู่เนี่ยเขาตั้งรูปแบบกรรมการทุกฉบับแล้วทุกฉบับนะครับก็จะให้นายกเป็นประธานนายกก็จะมอบให้รองนายกเป็นประธานนะครับดังนั้นเนี่ยในสำนักนายกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ต้องเอาคณะกรรมการหลักๆพวกนี้มาเรียงซึ่งจะมีอยู่ประมาณสักยี่สิบคณะกรรมการหลักๆก็ให้น้ำหนักไปนะครับรองนายกคนที่หนึ่งก็กรรมการชุดใหญ่ๆนะครับรองนายกคนที่สองของพรรคเพื่อไทยก็กรรมการชุดใหญ่ๆส่วนที่เหลือก็ที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่นั่งควบก็รองนายกที่ที่สิวธรรมดาอันนั้นน้ำอยู่น้ำยาหามีไม่นะครับเอาอย่างที่ลุงป้อมแกเอาไปหาเสียง
มีลุงไม่มีแรง
เรื่องมีลุงไม่มีแรงถูกครับมีลุงไม่มีแรงมีลุงมีมีที่ทำกินเนี่ยก็เพราะลุงป้อมเป็นประธานกรรมการน้ำแห่งชาติและก็เป็นประธานที่ดินแห่งชาติตอนนี้นะครับน้ำนี่เขาเรียกโอ้โหงบประมาณปีนึงเนี่ยสามแสนสี่แสนล้านนะครับเพราะการขุดลอกแหล่งน้ำการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยขอไม่ได้นะครับถ้าไม่มาอยู่ในแผนน้ำแผนน้ำนี่ใครดูแลสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับเป็นฝ่ายเลขาของคณะกรรมการน้ำแห่งชาติ
อืม อืม มีรองนายกเป็นประธาน
คุณสมศักดิ์ถึงหมายมั่นปั้นมือว่าเป็นรองนายกก็โอเคแต่ต้องได้ดูเรื่องน้ำแต่ต้องได้ดูเรื่องดินคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติท่านทำแค่สองเรื่องนี้นะพี่นะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่พอแล้วพี่งานท่วมหัวครับพี่เพราะเป็นปัญหาขั้นพื้นฐานเนี่ยที่ดินหนึ่งความแล้งหนึ่ง
อืม ทำไม่ทัน ผูกไว้โดยพรบเลยหรือเปล่า
โดยพรบเลยครับของลุงตู่เขาปรับเป็นพรบหมดแล้วครับพี่
โอ้โห
เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงได้เห็นคนเป็นรองนายกเนี่ยนะครับก็ต้องมาเขาเรียกว่ามาชักเขย่อหน่วยงานเพื่อมาดูแลผมพูดอีกคณะกรรมการนะฮะคณะกรรมการบูรณาการขับเคลื่อนการพัฒนาเชิงพื้นที่อ่ะซึ่งอันนี้แหละครับที่จะเป็นงบจากส่วนกลางลงไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดใครเป็นรองนายกที่ได้ดูคณะกรรมการชุดนี้พี่ลองคิดดูสิครับว่าจะอูขนาดไหนสามคณะกรรมการที่ผมเอ่ยเนี่ยรองนายกอันดับหนึ่งว่าที่รองนายกอันดับหนึ่งอย่างท่านสมศักดิ์เนี่ยโอ้โหเหมาะมือที่สุด
เอา อันนี้ไปผูกกันนั่นหรือเปล่ายุทธศาสตร์ยี่สิบปีของเขาอ่ะ
ครับ ยุทธศาสตร์เดี๋ยวมันก็แก้ได้พี่มันไม่ใช่เรื่องยากยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ครับพี่เพราะนี่ก็ใกล้เคียงที่จะต้องปรับปรุงกันอยู่แล้วผมถึงบอกว่าตำแหน่งรองนายกก็ชักเขย่อกันแบบหนึ่ง
แปลว่าอาจจะมีคนที่ไม่อยากให้พี่สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนั่งใน
ใช่ครับ
priority ที่หนึ่งเนี่ยก็มีถูกไหม
อันนี้ก็เป็นการต่อสู้กันภายในพรรค
ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสำคัญอื่นๆดรธนพรบอกว่าก็
ครับ ครับ
จบจบกันไปแล้วในตำแหน่งกระทรวงใหญ่
อาจจะเอาว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ยที่ใครบอกว่าเป็นกระทรวงของพรรคพลังประชารัฐไม่ใช่นะครับ กระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นโควต้ากลางนะครับผมเนี่ยไม่อยากพูดว่าเป็นโควต้าพลเอกประยุทธ์เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยจะแสลงใจ นะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นรัฐมนตรีที่ต้องเคมีเข้ากับพลเอกประยุทธ์ได้แล้วกันอ่าเราใช้คำนี้
<laughs> โอ้โหนี่ข่าวข่าวอาจารย์ธนพรนี่มาลึกมากเลยนะ
นะครับ ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนะครับต้องมีเคมีเข้ากับพลเอกประยุทธ์และเครือข่ายนายทหารของพลเอกประยุทธ์ที่อยู่ในโผโยกย้ายปีนี้ นะครับ
เอาวัดกันอย่างนั้นเลยนะ
เอาแน่นอนครับเพราะรอบนี้นะพี่ตั้งผบ.เหล่าทัพสี่เหล่าทัพนะพี่แล้วรัฐมนตรีกลาโหมถ้าเคมีไม่เท่ากันพี่ว่ารัฐบาลอยู่ง่ายไหมล่ะ
ก็รัฐมนตรีว่าการกลาโหมเป็นแค่หนึ่งในเจ็ดของเอ่อบอร์ดใหญ่
ครับ
และบอร์ดใหญ่ห้าคนเนี่ยก็ก็เป็นผอเหล่าทัพอยู่ในราชการทั้งนั้นเลยห้าคน
ฮะ ครับ ก็ก็พี่ลองคิดดูสิว่ารัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เข้ากับพวกนี้ได้การบริหารงานกองทัพมันถึงจะราบรื่น
อ่า อ่า อ้าวแล้วไปเกี่ยวอะไร
ผมถามพี่ว่าต้องเกี่ยวสิพี่ก็ขุนทหารในพรรคเพื่อไทยอ่ะมันอยู่คนละขั้วกับผู้คุมกำลังในยุคปัจจุบันหมดเลยอ่ะพี่ แล้วพี่จะยอมให้พรรคเพื่อไทยเขามาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ไงพี่ หรือมา
อ๋อที่เห็นภาพของนายกเศรษฐากับนายกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
อ่านั่นเขาฝากฝังกันเรื่องนี้เหรอ
ครับ
<laughs>
ผมผมเรียนลูกพี่นะว่านายพลในพรรคเพื่อไทยไม่ใช่ไม่มีแต่ปัญหาคือนายพลของพรรคเพื่อไทยนะครับมันไม่ใช่นายพลที่อยู่ในขั้วเดียวกับผบ.เหล่าทัพชัดพอไหมพี่
อ่า เอา โอเคโอเค
ต่อมาตำแหน่งที่กำลังยื้อกันอยู่อันนี้เป็นพรรคพี่พรรคน้องนะครับก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกลิ่นก็อยาก ก็อยากดูงานต่อ
เออ
นะครับขณะเดียวกันนะครับ ธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ต้องการกระทรวงนี้ นะครับนี่
โอ้โห
เสี่ยเฮงเจอเสี่ยแป้งมันจะมันขนาดไหนพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะที่ผมปรบมือพูดเสียงดังเนี่ยท่านผู้ฟัง
ครับ ครับ
ข้อมูลนี้กับข้อมูลอาจารย์ธนพรเนี่ยตรงกันเป๊ะกับข้อมูลของผมเลย
ครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังยื้อยุดฉุดกระชากนะฮะ
กระทรวงแรงงานนี่แหละอย่างคุณสุชาติกับคุณธรรมนัสใช่ไหมครับคือท่านอยู่ในพรรคซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลโอกาสจะไปนั่งกระทรวงใหญ่เนี่ยมันก็ไม่มีใช่ไหมครับเป็นรัฐมนตรีว่าการในกระทรวงขนาดไม่ใหญ่แต่ทำงานได้ดีกว่าไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการเพราะรัฐมนตรีช่วยว่าการน่ะถ้ารัฐมนตรีว่าการเขาไม่ให้อำนาจน่ะทำอะไรไม่ได้หรอกครับน้ำอยู่น้ำยาไม่มี
อ่า อืม นี่ต้องบอกเลยนะ
ครับ
รัฐมนตรีเฮงทำงานเนี่ย
ครับ
ทุกคน happy หมดมากข้าราชการก็โอเค
ครับ ฮะ
เอ่อ
ครับ
เอ่อสหภาพแรงงานทั้งของรัฐทั้งสหภาพเอกชนโอเคนักธุรกิจก็โอเคโดยเฉพาะไอ้ factory
ครับ ฮะ ฮะ
ตอนโควิดอะโอ้โหแบบเป็น
ครับผม
เป็นรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยถูกต้องตรงเป๊ะนะฮะทำงานได้อย่าง
ครับแต่ผู้ท้าชิงผู้กองแป้งก็ไม่ธรรมดาใจถึงพึ่งได้เหมือนกันสองคนนี้นี่แย่งชิงตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงานนี่ต้องบอกว่ามวยถูกคู่พี่จนถึงวันนี้เนี่ยผมยังไม่กล้าชี้เลยว่าใครจะเข้าวิน
แล้วปรากฏว่าข่าวของผม
ครับ
ก็คือบอก
ครับ
เอ่อผู้กอง
ครับ
มีพันธมิตรมาเพิ่ม บ้านใหญ่เมืองชนก็ไปคุยกันเลย
ฮะ ครับ
คนที่อยากไปพรรคนะขอลบรอยแค้นโดยส่วนตัว
ครับ <laughs> ครับ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าผู้กองเนี่ยกับกระทรวงแรงงานเนี่ยผู้กองจะนำอยู่สักประมาณหนึ่งช่วงตัว
หนึ่งช่วงตัวเลยเหรอ
หนึ่งช่วงตัวนี่ต้องถือว่าไม่ขาดลอยนะพี่ผมถึงบอกว่ากระทรวงที่เขาจะบี้กันมันๆเนี่ยมันคือกระทรวงระดับนี้พี่
แล้วไอ้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าผู้กองเขาไปแค้นเก่ากับพี่เฮง
ครับ ถูกถูกตั้งแต่พลังประชารัฐแล้วก็รู้กันอยู่
แหมมาชกถึงสองคนเสี่ยเฮงชกอยู่คนเดียว
นะ
ชกเอา
อีกกระทรวงหนึ่งซึ่งซึ่งยังบี้กันอยู่นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
โอ้โหต้นสังกัดของเอ่อการเคหะแห่งชาติบ้านบ้านอะไรนะบ้าน
ครับ โอ้โหพี่บ้านเอื้ออาทร พี่คิดดูนะกระทรวงนี้เนี่ยนะครับใครอยู่ก็งานเชิงบวกเพราะอะไรพี่แจกสารพัดเบี้ยยังชีพแถมมีรัฐวิสาหกิจใหญ่มากๆชื่อการเคหะแห่งชาติกระทรวงนี้จะเจ๋งไม่เจ๋ง พี่หมูก็ดูนะวัฒนาเมืองสุขติดคุกก็ก็เพราะตำแหน่งรัฐมนตรีนี้
มูลค่าโครงการเป็นหลายหมื่นล้าน
นะวิทูลนามบุตรนะครับตอนเป็นรัฐมนตรีต้องต้องลาออกก็กระทรวงไหนแล้วพี่ปลากระป๋องชาวดอยจำได้ไหมพี่
เพราะ ปลากระป๋องมันมันมันรู้สึกว่ามันอืมมันอายุเยอะไปหน่อย
<laughs> ใช่ไหมพี่เพื่อไทยกับภูมิใจไทยครับกำลังต่อรองกันอยู่ครับเบี้ยยังชีพนะพี่หน่วยงานที่แจกนะคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคืออบต.แค่ทำผลงานว่าเพิ่มเบี้ยยังชีพให้แค่อ้าวสมมุตินะเดิมจ่ายหกหกร้อยเจ็ดร้อยน่ะ เพิ่มขึ้นอีกร้อยหรือสองร้อยนี่ก็ได้ผลงานเจ้ากระทรวงแล้ว
อือฮึ
เพราะนั้นกระทรวงพมเนี่ยเขาเรียกกระทรวงงานเชิงบวกพี่พี่ก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับศึกกระทรวงที่ยังชักกระเยาะกันอยู่นะครับผมขออนุญาตสรุปนะครับหนึ่งก็คือแย่งงานกันในตำแหน่งรองนายกสองแย่งลำดับที่กันว่าใครเป็นรองนายกอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็กระทรวงซึ่งเป็นกระทรวงโควต้าลุงตู่และกันก็คือกระทรวงกลาโหมและกระทรวงขนาดกลางที่แย่งกันอยู่และเป็นศึกหนักอยู่ขณะนี้คือแรงงานและพัฒนาสังคมครับผม
อืม